สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับร้านสาระ DeeDee Channel นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับวิธีการปริ้นทดสอบหัวพิมพ์นะครับของเครื่องพิมพ์ EPSON L3216 นะครับ โอเคนะครับ มาดูวิธีการนะครับว่า เราจะมีวิธีการปริ้นทดสอบ อย่างไรนะครับ โดยที่เราไม่ต้องต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ อันดับแรกนะครับ วิธีการปริ้นทดสอบก็คือเราจะต้องมาทำการปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องพิมพ์ของเราก่อนนะครับ กดปิดให้ไฟดับหมดนะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆใส่กระดาษนะครับอย่างน้อย 1 แผ่นนะครับ ใส่กระดาษเข้าไปที่ถาดป้อนกระดาษนะครับ วิธีการนะครับก็คือนะครับให้เรากดที่ปุ่มน้ำหมึกนะครับ หรือว่าปุ่มกระดาษตรงนี้ค้างไว้นะครับ จากนั้นมากดที่ปุ่ม power นะครับ ให้ไฟที่ปุ่ม power นะครับกระพริบ2ครั้ง จากนั้นยกปุ่ม power นะครับ แล้วก็ยกที่ปุ่มกระดาษออกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยนะครับ กดปุ่มกระดาษค้างไว้ปุ๊บ จากนั้นกดที่ปุ่ม power ค้างไว้ นะครับ ให้ไฟกระพริบ2ครั้งนะครับ 1 2 จากนั้นยกปุ่ม power ยกปุ่มกระดาษ แบบนี้นะครับ เครื่องจะทำการดึงกระดาษนะครับ แล้วก็ ทำการปริ้นทดสอบให้กับเรานะครับ โอเคนะครับ กำลังปริ้นทดสอบให้กับเราแล้วนะครับ นี่ออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ การปริ้นทดสอบนะครับ เราก็จะได้ เป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะได้เป็น ตารางเกี่ยวกับ หมึกนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้คือสีดำนะครับ ตลับดำนะครับ ตัวนี้ก็คือตลับสีของเรานะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ ถ้าเกิดว่า ตลับ นะครับ เส้นหมึกนะครับ มันสม่ำเสมอแบบนี้นะครับ ไม่มีขาด ไม่มีเกินนะครับ ไม่มี การแตกการขาดนะครับ แสดงว่าตลับหมึกของเรา สุขภาพดีครับ ปกติดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเส้นนะครับ มีการขาดขาดเกินเกินนะครับ ไม่สม่ำเสมอนะครับ ก็แสดงว่าตลับหมึกของเราอาจจะตันนะครับ หรือว่ามีปัญหานะครับ ให้เราทำการล้างหัวพิมพ์นะครับ สัก 2-3 รอบนะครับ แล้วก็มาทำการปริ้นทดสอบหัวพิมพ์ดูใหม่นะครับ ถ้าปริ้นดูใหม่แล้วนะครับ รูปออกมาแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าตลับหมึกของเรา กลับมาใช้งานได้เป็นปกตินะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ